ก่อนจะไปชมคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วสำหรับใครที่อยากจะโดเนทเป็นค่าน้ำมะนาว ผมก็ขอขอบคุณไว้ด้วยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปชมคลิปกันเลย
รวมสมาธิไว้ รวมสมาธิ ทำไมมันตั้งท่าอันตรายอย่างนั้นล่ะ มันจะรับมือกับฮิสแมนสไตล์โดยไม่ตั้งการ์ดเลยหรือยังไงกัน
ใจกล้าไม่เบา
มีแผนอะไรอยู่หรือ
ยกที่ 565 สิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด
อะ ฮะ
อันตราย
โอ้โห เข้าใกล้ไม่ได้เลย ไม่ตั้งการ์ดไม่ไหวหรอก
การ์ดแข็งๆเอาไว้ อย่าให้มันจับอยู่ล่ะ
นี่แค่เริ่มต้นเองนะเนี่ย เหงื่อออกมากขนาดนี้เลยเหรอ
มันไม่ใช่เหงื่อจากการเหนื่อยอย่างเดียว เป็นเหงื่อจากความตึงเครียดแน่ๆ
เพราะหมัดฟิกเกอร์ทั้งเร็วและอ่านทางยาก เลยทำให้รู้สึกกดดันมากสินะ
มาคิโนะมีสไตล์แบบนี้เป็นของตัวเอง มันต้องเกิดจากการฝึกหนักแทบเป็นแทบตายแน่ๆ
ทีแรกคิดว่าเลียนแบบแค่ท่าทาง แต่ชกได้เร็วขนาดนี้แสดงว่าไม่ใช่ มันต้องฝึกหนักจริงๆจนได้สไตล์นี้ติดตัวมา ครั้งก่อนที่เราชกกับเจ้าอิตานากิด้านความเร็วเราแพ้มันกระเจิง เราคิดว่าคงไม่มีทางแตะตัวของมันได้ แต่ว่าตอนนี้มันไม่เหมือนกันแล้ว หมัดซ้ายของฉันทำให้มันเข้าใกล้เราไม่ได้ เท่ากับว่าศึกในคืนนี้ เราเป็นฝ่ายได้เปรียบแล้ว
เพราะหมัดฟิกเกอร์ทั้งเร็วและอ่านทางยาก เลยทำให้รู้สึกกดดันมากสินะ
มาคิโนะมีสไตล์แบบนี้เป็นของตัวเอง มันต้องเกิดจากการฝึกหนักแทบเป็นแทบตายแน่ๆ
ทีแรกคิดว่าเลียนแบบแค่ท่าทาง แต่ชกได้เร็วขนาดนี้แสดงว่าไม่ใช่ มันต้องฝึกหนักจริงๆจนได้สไตล์นี้ติดตัวมา ครั้งก่อนที่เราชกกับเจ้าอิตานากิด้านความเร็วเราแพ้มันกระเจิง เราคิดว่าคงไม่มีทางแตะตัวของมันได้ แต่ว่าตอนนี้มันไม่เหมือนกันแล้ว หมัดซ้ายของฉันทำให้มันเข้าใกล้เราไม่ได้ เท่ากับว่าศึกในคืนนี้ เราเป็นฝ่ายได้เปรียบแล้ว
อะ อืม ไอ้นี่ อืม
อันตราย
ตั้งการ์ดสิ เดี๋ยวก็โดนจนได้หรอก
โดนไล่จนมุมแล้ว แบบนี้แย่แน่
ออกจากเชือกให้ได้ก่อน ใช้ footwork หนีออกมา
มันใช้หมัดซ้ายกดดันแล้วใช้หมัดขวาน็อกแน่ๆ เจ้ามาคิโนะคิดวิธีแบบนี้นี่เอง
มานาบุคุง
ว่าไง จะทำยังไงล่ะ ไม่มีทางหนีแล้วนะไอ้หัวกะทิ เข้ามาสับตรงๆเลยดีกว่า
อย่าใจร้อนนะ
มันใช้หมัดขวาแน่
จะใช้ทางขวาเสียบออกมาหรือใช้ทางซ้ายหนีออกจากเชือกดีล่ะ ถ้าแกไม่ออกมาถ้างั้น ฉันจะเข้าไปเอง
เฮ้ย พุ่งออกจากเชือกมาแบบนั้น ก็เข้าทางเจ้ามาชิโนะนะสิ
เร็วมาก รู้สึกว่าหมัดซ้ายของมันแหวกอากาศออกมาเลย ชกกันครั้งที่แล้วเรามองหมัดของมันไม่ทัน แต่ว่าครั้งนี้ เรามองทัน ม เห็น
ทั้งๆที่ครั้งก่อนเขาโดนหมัดซ้ายของอิตางากิไปเต็มๆ แต่ใช้เวลาไม่นานเขาพัฒนาตัวเองจนน่าตกใจ
ถ้าเราพยายามมันต้องเป็นไปได้ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้
ยอดเลย ฟูมิโตะคุงเก่งจริงๆ
หญ้าแพรกก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ ส่วนพวกหัวกะทิ ก็มีวันโง่ได้เหมือนกัน
โดนดันติดเชือกอีกแล้ว ไม่ไหวสู้แรงมันไม่ได้เลย
ยังไงก็หนีออกมาก่อน อย่าให้โดนดันติดเชือกอีก
ตั้งแต่เริ่มต้นมาเราไล่มันมาตลอด ให้มันหายใจหายคอไม่ทัน ให้มันต้องวิ่งหนีไปเรื่อยๆ
มันบุกใหญ่แล้ว มาคิโนะมันบุกแบบไม่พักเลย
มัวทำอะไรอยู่ หนีออกจากเชือกดิ
ไม่ไหวแบบนี้โดนแน่ๆ ใช้ขาสิ วนออกไปเปลี่ยนกันลุกบ้าง
มานาบุคุงใช้ขาสิ
เดี๋ยวก่อน มันยังไม่ได้โดนสักหมัดเลยนี่
เอ๊ะ จริงด้วย
คงเป็นเพราะความเร็วกับระยะต่างกันกับฉัน ทำให้อิทางากิมันคงงงๆในช่วงแรกๆ แต่อีกไม่นานมันก็จะจับทางได้
จับทาง
ไม่อยากจะเชื่อ เจ้าอิตางากิ รับหมัด flicker ได้ด้วยมือเดียว มันปัดทิ้งได้หมดเลย
ฟิกเกอร์ของมาชิโนะไม่ใช่กระจอกแน่ ฉันยืนยันได้ เพราะว่าฉัน ก็เจอแบบนี้มาเหมือนกัน
รวมสมาธิไว้ รวมสมาธิ
แก อิตางากิมีประสาทสัมผัสที่ดีมาก ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดแล้ว เมื่อเอามารวมกับสมาธิที่มันพัฒนาตัวเองขึ้นมา สำหรับนักชกระดับสี่ยกในตอนนี้ คงไม่มีใครเทียบมันได้แล้ว
เจ้าอิตางากินี่มัน อัจฉริยะเกินคนแล้ว